ช่วงนี้นะฮะเราก็ จะมาดูโชว์พิเศษนะฮะจากลูกศิษย์ของครูเจนะครับในโปรเจกต์ของ Artist Training Project กันนะฮะวันนี้น้องน้ำนะฮะจะมาร้องเพลงให้เราดูแล้วก็ครูเจอยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีครูเจคร
สวัสัดีครับคุณเจครับ
บ สวัสดีฮะ
ตอนนี้คุณเจเหมือนเป็นวีเจรับเชิญของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเจอกันทุกวันจันทร์เลยทีเดียว
ใช่ ถูกต้อง
ยินดีครับยินดีครับ
นะแล้วก็มักจะพาลูกศิษย์เนี่ยที่มีฝีมือเสียงเพราะๆเนี่ยมาฝากกันเป็นประจำเลย
ครับ ฮะ
ใช่ครับก็
ลูกศิษย์คนนี้เป็นไงบ้างฮะคุณเจครับ
คนนี้ก็แบบเสียงจะแบบมีคนที่ range เสียงกว้างแล้วก็เสียงช่วงด้านเสียงสูงนี่เยี่ยมมาก
ครับผม
ใช่ใช่
เอางี้เดี๋ยวเราไปฟังกันก่อน
ครับผม
ฮะแล้วเดี๋ยวเชิญเธอมาพูดคุยกันด้วยตรงนี้นะครับตอนนี้เราส่งไปที่น้องน้ำครับ
นะครับ
เธอเหนื่อยไหมที่ต้องทนกับคนไม่เอาถ่านเธอเบื่อไหม ที่ต้องยอมให้คนไม่ได้ความ ขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้เหนื่อยใจ ฉันยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหรและฉันพอรู้ที่ทำดีให้เธอยังน้อยไป แต่เธอยังทนอยู่ยังเหมือนเดิมไม่ไปไหน ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอ ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ คนอย่างฉัน ให้มันดีกว่านี้ก็ลำบากแต่นับจากนี้ฉันจะดีกว่านี้ฉันรับปากจะยากเย็นเท่าไร จะขอทำให้สุดใจ ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนา ดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอ ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ จะดีจะแล้วฉันยังมีเธอ จะเป็นคนที่รักเธอเสมอ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมี เธอ
โอ้โห
โอ้โห
อยากจะกดปุ่มหันเก้าอี้เลยทีเดียว น้องน้ำนั่นเองครับโอ้เรียนเชิญเลยฮะมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าครับขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะ
<laughs> น้องน้ำครับ ขอบคุณคุณครูด้วยนะฮะทั้งสองท่านนะครับโอ้โห
โอ้เสียงเพราะจริงๆครับเมื่อกี้ผมลองหลับตาฟังนี่เหมือนเอาพี่ปนัดดาเรืองวุฒิกับคุณฟิล์มมงกตมาผสมกันเลยนะ
ใช่
นะเสียงเขาไปได้ดีแล้วนั่งพูดคุยกันหน่อยดีกว่าครับสวัสดีครับ
นั่งนั่งนั่งครับเชิญฮะ สวัสดีครับน้องน้ำครับโอ้โหร้องเพลงเพราะมากครับน้องน้ำตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
เสียงสวยมากเลยทีเดียวครับ ครับผม
อ่า14ค่ะ
14
โอ้โห
โอ้โหอยู่ใน
เด็กมาก
เรียกว่า Artist Training Project ด้วย
ค่ะ
นะครับมาร่วมโครงการนี้ได้ยังไงครับ
ก็
น้องน้ำครับใช้ไมค์นิดหนึ่งครับผม
เดี๋ยวใช้ไมค์หน่อยฮะ
ค่ะ พอดีคุณแม่เห็นว่าหนูชอบร้องเพลงค่ะก็เลยชวน
ครับ
มาแบบลองออดิชั่นดูแบบเห็นหลายๆที่อะค่ะแล้วพอดีว่าคุณแม่ติดตาม grammy อยู่ค่ะก็เลย
อ๋อติดตามรายการเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อื
โอ้แหม
ม
น่ารักเลยทีเดียวครับ
ครับ
ก็คือส่วนตัวน้องน้ำยังไม่เคยแบบไปร้องประกวดหรือไปเข้าโครงการอะไรใดๆมาก่อนเลยหรือเปล่าฮะ
ประกวดเคยค่ะแต่ว่าพวกโครงการอย่างนี้ยังไม่เคยเลยค่ะ
ก็เคยมีผ่านเวทีมาบ้าง
ค่ะ
เนื่องในความที่เรารักเสียงเพลงรักในการร้องเพลง
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่ก็เลยมาเจอข่าวโปรเจกต์นี้ก็เลยส่งมาเป็นลูกศิษย์ครูเจเลย
ใช่ค่ะ
พอมาเจอครูเจแล้วลองเขาเรียกว่าเป็นการออดิชั่น
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะตอนนั้น
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าครูเจจะชอบเสียงแบบหนูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ดูสายตาหนูยังกลัวๆครูเจ เคยโดนแอบตีบ้างไหมเนี่ยดูเหมือน
<laughs> คือตอนสอนครูเจดุครับ
ดูกลัวๆ อ๋อ
พูดเล่น
ตอนมาออดิชั่นน้องน้ำมีอะไรที่เป็น
เออ
อืม
เสียงที่เตะหูครูเจฮะ
คือ ที่เตะจริงๆคือตอนที่น้ำเข้ามาเรียนครั้งแรกเนี่ย
ครับ
คือต้องบอกก่อนว่าน้ำเนี่ยเรียนตอน8 โมงเช้าวันอาทิตย์
ครับ
แล้วก็เพลงที่ร้องแต่ละเพลงนี่เป็นเพลงที่ร้องยากมากแล้วก็ครั้งแรกที่เขามาเรียนเลยเนี่ยเขาจะร้องเสียงสูงไม่ได้
อืม อืม
แล้วก็แบบเราก็เลยปรับปรับไปปรับไปนิดเดียวภายในชั่วโมงนั้นนั่นคือแบบโอ้โหเสียงมาจากไหนเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็เลยประทับใจตอนนั้นแล้วก็พอเขามาออดิชั่นปุ๊บเขาก็รอบเข้ามาสองรอบรอบแรกนี่เขาจะแบบ
อืม
อาย
อืม
ไม่กล้าร้องตาม
อืม
ตามที่นั้นมาแล้วก็เลยให้มาอีกรอบหนึ่งรอบที่สองนี่ทำได้เยี่ยมมาก
ครับ
ใช่
ครับ
เนาะเพราะว่าช่วงเช้านี่เป็นช่วงเวลาทำร้ายศิลปินมากเพราะว่าหลายคนคือ
เสียงยังไม่มา
ร่างกายมันยังไม่ตื่นเสียงยังไม่มานะพี่เต็ปนะ
เออ
โอ้แต่คน
ใช่
แต่วันนี้เขาของจริง
นี้ตอนเช้านี่สบายมากใช่ตอนเช้านี่เขาทำได้นก
ก็คือให้วอร์มนิดๆหน่อยๆก็
ใช่ใช่ครับ
เรียกขึ้นมาได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมน้องน้ำยังดูขี้อายขี้อายอยู่เลยเนาะตบหน้าพี่ออกอากาศไหมฮะ <laughs> โป้เดียวเนี่ยหายเขินเลยครับ
น้องน้ำถ้าไม่ไหว <laughs> ช่วยก่อนก็ได้นะ
ใจเย็นเฮียผมแค่พูดให้น้องเขารู้สึกผ่อนคลาย
อ๋อ
ครับผมนี่คือเป็นที่มาที่แบบว่าครูเจแบบอุ้ยคนนี้น่าสนใจ
นี่ แต่ผมว่า
ใช่
เลย
น้องน้ำเนี่ยมีความพิเศษตรงที่เมื่อกี้เวลาขึ้นเสียงสูงเนี่ยคือขึ้นได้สูงมากแล้วเขาไม่ได้แบบโอ้โหแบบตะเบงหรืออะไรเลยนะเขาขึ้นแบบ
ยังไงครับพี่เต็ป
ใช่ทำได้ดีมากเลยก็เป็นสิ่งที่ครูเจชอบมากสำหรับน้ำแล้วก็คือเรื่องเสียงเนี่ยไม่ห่วงอยู่แล้วว่าเราร้องได้แต่ว่าอยากจะดูเรื่องว่าต้องเอาความเป็นตัวตนของเขาออกมาแค่นั้น
สบายๆนะครูเจฮะ อืม
ใช่
โอ้แล้วเรื่องความเป็นตัวตนต้องถามน้องน้ำปกติน้องน้ำที่ชอบร้องเพลงเล่นๆอยู่กับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
ชอบสไตล์ไหนฮะ
ชอบร้องเป็นแนวอะไรยังไงบ้างฮะ
ก็จริงๆก็ชอบร็อกค่ะ
โอ้
เฮ้ยจริงเหรอ
เป็นสาวร็อกเหรอเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห
โอ้แต่ฟังจากเมื่อกี้นี่ดูไม่ออกเลยนะฮะ
เพราะเสียงเขาทำได้หลายแบบอะครับคือความจริงตอนที่เรียนนี่เขาร้องเพลงแบบเสียงแบบปี๊ดๆได้เลยนะครับเสียงแบบเพลงอย่างของ
เออ ครับ
Mariah Carey อะไรเงี้ยใช่ใช่
จริงเหรอ ขอสักท่อนได้ไหมฮะ
ลองยกตัวอย่างได้ไหมฮะ
ได้ไหม
You got me feeling emotions deeper than I never dreamed of. You got me feeling emotions higher than the heavens above.
โอ้โห
โอ้โห ยังกับหยอดเหรียญ
คือท่อนนึงเนี่ยต่ำมากนะ
โอ้โห อยู่ตรงไหนเนี่ยจุดหยอดเหรียญ
และอีกท่อนนึงสูงมากนะ
ครับ
ใช่
โอ้โหความกว้างของเขานี่เยอะจริงๆสบายสบายเลย
แล้วนั่งร้องแบบหลังโก่งธรรมดาอย่างนี้ด้วย โอ้โหเป็นศิลปินเถอะแม่คุณเอ้ย
โอ้โห
ครับผมแม่ของดีจริงๆ
<laughs>
เนี่ยก็จริงๆแล้วคุณเจก็อยากจะทำให้แบบคือเวลาเขาร้องนี่เสียงแบบเยี่ยมมากใช่ไหมแต่แบบพอบุค
ครับ
personality เขาจะเป็นคนขี้อายอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราก็หวังว่าในระยะเวลาที่เราเรียนเนี่ยจะทำให้
ครับ
ความมีความกล้าแสดงออกความมั่นใจแล้วก็แบบมีความ
อ่า
เชื่อหาเสียงตัวเองให้เจอ
ครับ
อืม
ใช่
แสดงว่านอกจากการที่เข้ามาเรียนนอกจากเรื่องของเสียงแล้วที่ร้องเนี่ยก็คงจะมีเรื่องของ
ใช่
personality ด้วย
อืม
ใช่ครับเพราะว่าหลักๆนี่ก็ คนที่จะเป็นศิลปินได้เขาต้องมี
มีตัวตน
ใช่ต้องมีตัวตนเขาต้องมี
ที่ชัดเจน
จะต้องมี message ว่าเราอยากจะพูดอะไรในเพลงใช่ไหมครับก็ต้องหาตรงนี้
ครับ
ต้องมีความเป็นคนที่เขาเรียกว่า entertainer
ให้ได้ ใช่
ฮะ
อยู่ในนั้นด้วยนั่นเอง
ใช่ ใช่
ใช่แล้ว
นะครับโอ้โหแต่ดูจากน้องน้ำมีพื้นฐานตรงนี้แล้วตรงส่วนนั้นขัดเกลาอีกนิดหน่อย
สบายแล้ว ครับผม
ถ้าเริ่มจากตรงนี้เนี่ยตบหน้าพี่แล้วจับหัวพี่เต็ปเนี่ย
<laughs>
<laughs> น้องจะแบบว่า โยนทิ้งความตื่นกลัวอะไรลงไปหมดเลย
เกี่ยวอะไรเนี่ย
แต่น้องน้ำจะกลายเป็นคนกักข่าวอากาศ
ครับผม
ครับผม
จะมาทางพี่โตแทนอ่ะ
นะ นี่คือหนึ่งตัวอย่างครับ
ครับ
ครับ
นะที่ครูเจจะยกมาเรื่อยๆนะก็เรียกว่ามีหลากหลาย character นะที่ครู
ใช่
ใช่ครับ
เจเนี่ยกำลังเขาเรียกว่าวางนะให้กับน้องๆที่เข้ามาอยู่ในโครงการนี้นั่นเอง
ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นตัวอย่างแล้ว
ครับ
นะถ้าใครคิดว่าโอ้เรา อาจจะแค่เสียงดีแต่ว่าเราตัวเล็กเราตัวเตี้ยเราผิวเข้มหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีบุคลิกของศิลปินคุณอย่าไปคิดตรงนั้นครับโยนตรงนั้นทิ้งเลยนะเรามีพื้นฐานเสียงเราชอบในการรักเสียงเพลงลองเข้ามากัดเกลาโดยการออดิชั่นก่อน
ครับ ครับ
ครับครับเพราะ
นะฮะ
นั่นเองครับ
เราดูที่เสียงเป็นหลักอยู่แล้วครับนะครับ
ใช่แล้วนะฮะ Artist Training Project นั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วครับ
ช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับฟิล์มกันรอยโฟกัสทัชแล้วใช่โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนะครับก่อนจากกันไปวันนี้ขอบคุณครูเจอีกครั้ง
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
นะฮะเดี๋ยววันจันทร์หน้าเจอกันใหม่นะฮะครูเจแล้วก็ขอบคุณน้องน้ำด้วยรวมไปถึงคุณครูด้วยนะที่วันนี้มาเล่นดนตรีให้ขอจบเบรกด้วยสักท่อนหนึ่งที่แบบอีกสักเพลงได้ไหมแบบเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ
ครับครับยินดี
ลากสูงๆให้แบบแก้วหูพี่มันไปคุยกับอีกฝั่งนึง
เพราะว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากฟังมาก
ใช่
เอาของหินเหล็กไฟแล้วกันค่ะ
โอ้โห
นี่โอ้โห
จัดเลยจัดเลย
จัดเลย
โอเค
อย่าเกิน7คำนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ มาน้องน้ำลุย1 2 3
มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอมก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเททุกอย่างแค่นี้ค่ะ
โอ้
โอ้โห
ยโอเค
น้องน้ำครับ
ครับ
นะ
แหมสุดยอด
เดือดจริงๆครับมาก็ปิดเบรกด้วยเสียงจากน้องน้ำนี่เลยแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆ
สุดยอดสุดยอด ครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ทั้งคู่เลยทีเดียวครับนะ
ครับขอบคุณครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง GMMZ ที่ช่อง 51 หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 60 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMMZ ทั้งในระบบ iOS และ Android GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี